วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวสงกรานต์กัน วันนี้เราจะไปไหว้หลวงพ่อพระไสยกันนะคะ และนี่ก็คือสมาชิกของเราแทน ส่วนน้อยๆนี้ให้นอนก่อนยังไม่โต เดี๋ยวรอสมาชิกอีกสองคนก็คือน้องนุ่นกับพ่อนะคะ แล้ววันนี้เราจะ ไม่งั้นก็คันนู้นไปยังไม่รู้ เดี๋ยวรอดูคนขับก่อน อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้าของวันที่ 14 นะคะ บรรยากาศอากาศดี เหมียวไปด้วยไหมเหมียว เหมียวไปด้วยไหม เหมียวไปเปล่า เอาเดินหากล้อง ถามเหมียวแล้วเหมียวไม่ตอบ วันนี้เราจะเข้าโครงการฝากเนเน่ไว้กับย่านะคะ แล้วเราก็จะไปกัน วันนี้ก็จะมีปู่ มีน้องนุ่น มีป๊าป๊า แล้วก็มีเรานะคะ